สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับใน ECONS Friday นะครับ วันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงการทำงานในหน้าลบรายการสั่งซื้อ และการทำงานในหน้ายกเลิกรายการสั่งซื้อนะครับ โดยในระบบ PO นะครับ หลังจากบันทึกรายการสั่งซื้อแล้ว ผู้ใช้สามารถลบรายการสั่งซื้อหรือว่ายกเลิกได้นะครับ โดยที่ไม่ต้องออกจากระบบนะครับ โดยมีเงื่อนไขการตรวจสอบดังนี้นะครับ การทำงานในหน้าลบการสั่งซื้อนะครับผม ทำการลบสินค้า ทั้งที่ยังไม่รับหรือรับไปบางส่วนแล้วนะครับ รายการสั่งซื้อที่รับไปบางส่วนแล้วเนี่ยจะต้องทำการประมวลผลรับสินค้า ประมวลผล invoice ก่อนแล้วจึงจะลบรายการได้นะครับ และหลังจากที่ลบรายการสั่งซื้อแล้วประวัติการสั่งซื้อจะถูกเก็บไว้นะครับ เพื่อป้องกันเลขที่เอกสารใบสั่งซื้อสูญหายนะครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตกรณีของการที่ ลบรายการสั่งซื้อโดยรับสินค้าไปบางส่วนก่อนนะครับ ก็จะเริ่มจากการเปิด ใบ PR ก่อนนะครับ หรือว่าใบขอซื้อครับ ครับ ผมก็จะเปิดมานะครับ เลือกรายการสินค้าครับ เลือกผู้ขายครับ ระบุจำนวน ระบุราคานะครับ จากนั้นกดเซฟครับ เมื่อเปิดใบขอซื้อแล้วนะครับ ต้องทำการอนุมัติด้วยครับ เราก็เลือกฝ่ายที่ทำการเปิดนะครับ แล้วก็เลือกอนุมัติรายการครับ ติ๊กอนุมัติครับ ครับ เมื่อทำการอนุมัติใบขอซื้อแล้วนะครับ ก็จะนำมาจัดทำใบสั่งซื้อต่อครับ นะครับ เราก็จะได้ ใบสั่งซื้อที่จัดทำมาจากใบขอซื้อนะครับ นี่นะครับ ก็จะมาอยู่ในหน้าของ การบันทึกใบสั่งซื้อนะครับ เราก็ต้องทำการอนุมัติก่อนนะครับ เพื่อที่จะสามารถทำการรับสินค้าได้ครับ ครับผมกดเซฟครับ จากนั้นนะครับ ผมจะไปทำการรับสินค้านะครับ โดยรับแค่บางส่วนนะครับ ก็มาที่เมนูบันทึกแก้ไขรายการรับสินค้าครับ กดสร้างรายการขึ้นมาใหม่ครับ จากนั้นก็เลือกใบสั่งซื้อครับ ที่เราเพิ่งได้คีย์ไปนะครับ โดยผมจะทำการรับบางส่วนก็คือรับ 50 ชิ้นก่อนนะครับ เลือกคลังครับ และกดเซฟครับ เมื่อบันทึกหน้ารายการส่งสินค้าแล้วนะครับ อย่าลืมเอาปุ่มโฮออกนะครับ ไม่อย่างนั้นเราจะไม่สามารถผ่านรายการรับสินค้าได้ครับ ครับ จากนั้นก็มาผ่านรายการรับสินค้าครับ ครับ เมื่อผ่านรายการรับสินค้าแล้วครับ เราจะลองไปดูที่หน้าของการลบใบสั่งซื้อนะครับ นี่นะครับ อันนี้คือใบที่เราเปิดไว้ เราจะไม่สามารถลบรายการสั่งซื้อได้นะครับผม โดยวิธีแก้ไขก็คือเราต้องไปทำการผ่านรายการ invoice ก่อนครับ ก็คือหน้านี้ครับ บันทึกรายการ invoice นะครับ เราก็เลือก ใบสั่งซื้อที่เราเพิ่งรับไปบางส่วนไปนะครับ จากนั้นนะครับก็ใส่เลขที่ใบแจ้งหนี้ครับ ครับ เอาปุ่มโฮออกครับ นั้นกด save ครับ แล้วเราก็ไปผ่านรายการ invoice นะครับ ครับผม ทีนี้เราลองไปลบใบสั่งซื้ออีกทีหนึ่งครับ เท่านี้ครับ เราก็จะสามารถลบใบสั่งซื้อที่เราได้คีย์ไปได้แล้วครับ โดยวิธีการตรวจสอบก็คือเราลองเข้าไปดูที่หน้าบันทึกรายการสั่งซื้อครับ ก็จะเห็นว่าไม่มีใบสั่งซื้อหลงเหลืออยู่แล้วครับ ครับ ต่อไปนะครับ เป็นการทำงานโดยการของการยกเลิกรายการสั่งซื้อนะครับ โดยรายการสั่งซื้อเนี่ยจะต้องยังไม่มีการรับสินค้ามาก่อนนะครับ แล้วก็ข้อ2นะครับ รายการสั่งซื้อที่ยกเลิกแล้วเนี่ยจะถูกเก็บเข้าประวัติการสั่งซื้อนะครับ และข้อที่3คือใบสั่งซื้อนะครับ เมื่อถูกยกเลิกแล้วระบบจะกลับไปทำเป็นใบขอซื้อให้ทีนะครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับ ก็เริ่มจากการเปิดใบขอซื้อเหมือนเดิมครับ บันทึกรายการสั่งซื้อ บันทึกรายการขอซื้อครับ ครับ จากนั้นไปอนุมัติครับ เมื่ออนุมัติแล้วก็มาจัดทำใบ สั่งซื้อจากใบขอซื้อครับ ครับ จะเห็นว่าเราก็จะได้ ใบสั่งซื้อนะครับ จาก การทำขอซื้อมาแล้วนะครับ ทีนี้นะครับ เราก็จะทำการยกเลิกใบสั่งซื้อใบนี้นะครับผม โดยการที่มาที่เมนูยกเลิกรายการสั่งซื้อครับ เราก็เลือกข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับใบสั่งซื้อที่เราต้องการยกเลิกนะครับ กดแสดงข้อมูลนะครับ ก็เจอใบสั่งซื้อนะครับ ผมก็เลือกยกเลิกครับ ติ๊กถูกแล้วกดตกลงครับ ครับ เมื่อทำการยกเลิกแล้ว เราสามารถเข้าไปเช็คได้นะครับ ที่หน้าสั่งซื้อ ก็จะพบว่าไม่มีใบสั่งซื้อหลงเหลืออยู่แล้วนะครับ จากนั้นนะครับ เราลองกลับไปดูที่การจัดทำใบขอซื้อครับ ครับค้นหาข้อมูลจากฝ่ายนะครับที่เราสั่งเปิดใบขอซื้อไป ก็จะพบว่าระบบกลับมาทำ ใบขอซื้อให้อีกครั้งหนึ่งนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับคลิปนี้ ผมหวังว่าท่านผู้ชมจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้ไม่มากก็น้อยนะครับ และพบกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ